สวัสดีครับผมกอไก่ครับ กับผมทุกคนครับวันนี้ ว่าไปทำการตัดลูกกระเจี๊ยบเขียวครับผมมันอยู่จังแล้วครับผมแล้วก็ ไปตัดตกแต่งใบ แล้วก็ว่าเอามา ทำเป็นในนี้ครับผมกระเจี๊ยบเขียวเอาไว้ทอดครับเดี๋ยวตัดแล้วก็เอามานึ่ง แล้วก็ ตัดทำแห้ง แล้วก็เดี๋ยวก่อยเอาไว้ทอดกันครับผม เดี๋ยวผมไปลงมือ ตัดแตงต้นกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็ตัดลูกมาทำกันเลยครับผมไปกันครับ <laughs> ต้องแต่งแล้วครับผม ใบสุดยอดเลยโอ้ นี่เป็นต้นไม้แล้วครับต้นกระเจี๊ยบเขียวเดี๋ยวต่อไปนี่ผูกเปลนอนได้เลยครับที่ต้น <laughs> ต้น เบอร์เริ่มเทิมเลยครับ ว้า ทุกคนครับพอแต่งใบเข้าไปตึงปุ๊บ ลูกข้างในเต็มหมดเลยครับ <laughs> ดูเทียบกับหน้า <laughs> ใหญ่โต จังเสียเม็ดครับผม เดี๋ยวให้ดูตามต้นครับผม นี่ครับผมทุกคนดูตามต้นครับนี่ เต็มหมดเลยครับ นี่ไหลขึ้นตามกิ่งเต็มหมดแล้วครับ เต็มโคมเลยครับผม เฮ้ย โอ้สุดยอด ครับเวลาทำกับไอ้พริก ของเกาหลีครับเวลาเขาไว้เอาไปแห้งแล้วเอาไว้ทอดกินนะใช้วิธีการเดียวกันผมยังไม่เคยทำกะ เดี๋ยวลองไปดูว่าแม่ มีวิธีการทำแบบไหนมั่งครับผมเดี๋ยวไปช่วยทำกับแม่ครับ 이거는 어디다 놔요?
씻어야 돼. 바닥에다 놔.
네.
땅바닥에.
여기도
어. 그거 먼저 물로 씻어서
네.
수세미. 그건 깨끗해. 안 해. 됐어.
오케이.
와, 벌레인 줄 알았어.
이거 벌레.
오, 거기도 잘 봤다. 의자, 너도 의자나.
อ๋อ นี่ครับผม แม่บอกว่าให้ผ้าสีกวันนี้ครับ ตัดวัวออกที่แข็งๆมาผ้าสีกแบบนี้ 여기 버려도 돼요, 엄마. 여기, 괜찮.
같이 들어가자, 같이, 같이.
이거 무슨 가루요, 엄마?
튀김가루,
튀김 가루.
튀김가루.
นี่เลย แม่ใช้แป้งทอดกรอบครับ ทำการคลุกเคล้าเลยครับผม เอาแป้งทอดกรอบมาโรยแล้วก็คลุกเคล้าครับ
여기다가 더 뿌려줘, 이런 데다.
เนี่ย
위에다가 이렇게. 됐어. 이제 찜통.
ชิมทงโอเค
거기다 물을 먼저 받아.
เนี่ย
됐어.
됐어요.
그리고 꽉 짜. 여기다 펴, 이제.
오케이.
응. 나중에 덮을 거야.
네.
물 꺼, 이제.
네. 딱이요? 오케이. 아, 저가요. 엄마가 놔줘요.
네가 해?
네.
한번 뒤집어봐.
네.
한 번 더. 됐어.
โอเค สุกเรียบร้อยแล้วครับผม
쏟아야 되는데 너 뜨거워서 괜찮을까?
แน่ๆกินชนะอยู่
이렇게
โอเค
그쪽
이것도 나와.
<laughs> 괜찮아.
같이 나와요.
괜찮아.
오케이. 다 버려요?
아니.
아, 반.
버려?
<laughs> 버려 말고. <laughs>
이제 그쪽
네.
쏟아.
네. มานึ่งหม้อซ่องกันเลยครับผม คลุมผ้าไว้เลย ปั๊บ โอเคครับหมอซ่องเดี๋ยวรอให้สุกเดี๋ยวค่อยมาเปิดกันครับผม เปิดดูก่อนครับว่าโอ้ได้แล้วได้แล้ว โอเคได้แล้วครับเพราะว่าแป้งมันใส่ๆแล้วครับแม่บอกว่าแป้งใส่ๆแล้วก็โอเคแล้วครับเดี๋ยวไอ้นี้ผมทำเองครับพอดีแม่ไปส่งร้านกับผมเดี๋ยว ไอ้นี้เดี๋ยวผมทำเองกับหมอนี่ <laughs> ใส่ถุงมือกันความร้อนก่อนครับ <laughs> ถุงมือผ้า แล้วก็ถุงมือยางอีกที อันนี้ก็ จัดเรียงให้ดีครับผมอย่าให้มันทับกันเพราะว่าเวลาเอาไปอบแห้ง มันจะได้แห้งดีแล้วก็ทั่วครับผม ก็เลยต้องเรียงให้ดีเลย วันนี้แดดดีอย่างแรงเลยครับผม
<laughs> 다 됐어?
<laughs> แน่ 네, 저기 저기 <laughs> 조금씩 조금씩.
어, 잘했다. 잘했네. 이 정도 돼야
딱
더 맛있어.
네. เรียบร้อย
이제 저기다가 놓아야 돼.
เดี๋ยวเอาไปเข้าตู้อบกันครับผม เอาเสียบเข้าไปเลยครับผม อันนี้50องศาครับแล้วก็50ชั่วโมง อบไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวให้มันผ่านไป50ชั่วโมงก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ ทุกคนครับมาดูกันครับผมครบ50ชั่วโมงแล้วครับไปดูกันว่าข้างในมันจะเหลือ สักเท่าใดครับผมที่เราอบกันไว้เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับผม ที่ว่าเยอะแยะเยอะแยะแห้งเลือดนิดเดียวเองครับ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเรา ก็เอาไปถอดดูกันครับผมว่ามัน จะเป็นอย่างไรครับผมรสชาติ ความกรอบไรจะเป็นมันปื้อเดี๋ยวเอาไปถอดดูกันครับ วันนี้เดี๋ยวจะทำ แกงเขียวหวานไก่ทีครับผมยาไม่ได้กินมานานแล้วครับผม ผักโหระพาก็มี ปลอมแล้วครับผมแต่ว่าอันเล่นลูกไอ้มะเขือเปราะครับผมปลูกไว้3ตอน4ตอน มันมีปัญหาครับในนอนกินรากหรือว่าน้ำมากเกินไปก็ไม่รู้มันตายไปแล้วก็ ไม่เปื้อครับเพราะว่าเดี๋ยวใช้ผักอื่นเอาก็ได้ เดี๋ยวมาเริ่มทำแกงเขียวหวานกันก่อนเลยครับผม ช่วงนี้ติดใจบรรยากาศข้างนอกครับผมทำอาหารข้างนอกกันครับ <laughs> ใต้ร่มไม้เย็นสบายครับผม เดี๋ยวมาใส่หัวทีครับผม เดี๋ยวเอาเครื่องแกงลงไปเคี่ยวให้หอมก่อนเลยครับผม เครื่องแกงเริ่มหอมได้ทีแล้วครับผม นี่เลยครับ เดี๋ยวเนื้อไก่นี่ผมทับตั้งไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเอาลงไปคั่วในเครื่องแกงเลยครับผม แล้วก็นี่ครับผม ตีนไก่ครับผมเอาใส่ลงไปกัน อันนี้ก็ร่วนไก่ไปเรื่อยๆครับผม ให้พอเนื้อตึงๆไว้ก่อน ยังไม่ต้องให้สุกมากครับ เดี๋ยวผมไปเก็บผักแป๊บหนึ่งครับผม ใบโหระพา <laughs> ไปครับไปเก็บผักก่อน นี่มาเก็บใบโหระพาก่อนครับผม อันนี้ก็ตัดไปร่องรามรอบแล้วกันแตกไม่หยุดเลยครับ <laughs> นี่ยังไม่ได้แต่งดอกแต่งไรที่ ต้นที่เป็นดอกไว้ทำเม็ดต่อกันครับ อันนี้เอาไปแกงก่อน ถึงนี้ครับผม มันมีเครือบวงอยู่ก็ ลองเอามะเขือบวงเอาไปใส่ดูครับผม ผมว่ากับมันน่าจะกินร้อยครับเดี๋ยวตัดเอาไปทำแกงกันครับ โอเคไปทำแกงกันต่อครับผม ใบกรูดก็เก็บมาแล้วครับผม แล้วกันนี่ครับผม ผักอีกอย่างหนึ่งที่ใส่ ไปเจอมา ที่ในไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตครับผม มันเป็นคล้ายๆตอนอเดี๋ยวเอามาล้างแล้วก็บีบน้ำออกให้หมด แล้วก็เดี๋ยวเอามาใส่ในนี้ผมว่าน่ากินด้วยเหมือนกันครับ นี่เลยครับผม ว้า <laughs> แมงวานร้องดังเตือนเลยครับ เฮ้ย <laughs> วัยรุ่นร้องดังเตือนเลยครับผม <laughs> อันนี้เดี๋ยว ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปครับ น้ำตาลปี๊บรักจอน ครับผม แล้วก็น้ำปลาครับ ใส่พอดีพอดีไปก่อนครับผมเดี๋ยวก็ชิมก็เติมได้น้ำปลา แล้วก็ใส่ห้างถีลงไปเลยครับ พอจะได้แล้วครับผมก็ เดี๋ยวทำการใส่ ใบโหระพาแล้วก็โรยพริก แล้วก็ จบแล้วกับแกง ใส่ใบโหระพาเลยครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ความชอบครับผม อย่ากลิ่นหอมมาเลย แกงเขียวหวานไม่มีใบโหระพานี่มันไม่จ่ายเลยครับ พอใส่ไปตึงปุ๊บ กล้องแท้แน่นอน <laughs> โรยพริก แดงลงไปแต่งหน้าอีกครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เกือบลืมครับผมไอ้ยา อุตส่าห์ซื้อไข่นกกระทามาโอ้โหที่ก็ทำสำเร็จมาแล้ว ปอกตอมเปลือกปอกเปลือกมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้ยะ เดี๋ยวมา ใส่เพิ่มอีกนิดก่อนครับผม ไข่นกกระทาครับผมว่าน่าอร่อยเหมือนกัน เกือบลืม <laughs> ไอ้ยะ ชัดเจนเลยครับผม เรียบร้อยครับ นี่กับผมทุกคนครับกระเจี๊ยบที่เราเอาแป้งไว้ครับผมได้ครึ่งถุงใหญ่นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาเลือกเอาไปทอดกันครับผม เดี๋ยวไปดูว่าทอดแล้วรสชาติมันจะออกมาเป็นแบบไหน พอดีเลยได้ทอดแกลมกับ แกงเขียวหวานไก่ตัวเดียว มาเริ่มทอดกันเลยดีกว่าครับผม ทอดในหม้อเล็กๆพอครับผมไม่ต้องเปลืองน้ำมันครับเราทอดทีละนิดครับผม เปิดแก๊สเลย มาเตรียมถาดรองไว้ก่อนครับ เตรียมพร้อม <laughs> ทดลองกันครับ ลองดูกันก่อนครับผม น้ำมันอู้ลอยอู้ฟูฟู ว้าว เป็นแบบนี้เองครับที่แม่แกเคลือบแป้งไว้ ว้าตอนแรกมองไม่เห็นเลยครับ มันแห้งสนิทเลยครับถอดแรงไม่ได้เลยครับน้ำมัน โอเคครับลดไฟตะกี้ก่อน เดี๋ยวลองชิมมันก่อนครับเพราะมันแรก นี่ครับ อย่าหอมดีจังแป้งทอดกรอบ ได้ครับ เดี๋ยวทอดต่อ ตอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทุกคน เดี๋ยวไปกินกับข้าวกันครับผม ไปครับ ของแม่ เจียว นั่งเลย
또 어떻게 먹는 겁니까? 이게
다 비벼 먹어 다?
ทาเบีย
여기다가 한번 해보고.
네. 뜨거워 조심해요. 정말 먹어.
응. 어때?
뜨거워. <laughs> 맛있어요.
맛있다.
<laughs> 이거는แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
뭐?
แกงเขียวหวาน แกงเขียวหวานไก่ รสชาติเป็นไงบ้าง
응.
อร่อย
응.
맛있다.
맛있네.
ไม่ใช่
ขนมจีน먹어야지, ขนมจีน.
เดี๋ยววันหลังก็ทำกินกับขนมจีน กรอบเนี่ย
바삭바삭.
ไม่เลย กินกับน้ำจิ้มไก่อร่อยนะ
응.
เหมือนขนมเลย <laughs> คาใจอะคาใจ
과자다, 과자.
คาใจ กรอบกินด้วยกับกินกับน้ำจิ้มไก่
진짜?
조금 없어.
เอาจริงแล้วนะ
맛있네.
이것도 맛있다.
ไม่สองโอ้อันนี้อร่อย
이거랑 먹어도 맛있는데?
มันเข้ากัน <laughs> อร่อยดี
이거 새콤달콤한 맛이 나.
튀김 소스야.
อร่อยเหมือนกินอะไรวะที่ไทย เหมือนเห็ดทอด เหมือนเห็ดทอดพัทลุงความรู้สึกนี้เลยแป้งก็คล้ายๆกันเลย
อืม
วันนี้ลื่นมาก <laughs> วันนี้บอกอะไร วันนี้ได้เก็บกระเจี๊ยบเขียวของเราเอามาแปรรูปกันครับผม ถอดออกมาแล้วก็กินร่อยสุดๆเลยครับ และก็ได้ทำแกงเขียวหวาน ให้แม่ยายกับเจียงลองได้กิน โอ้โหถูกใจกันใหญ่เลยครับผมแกงเขียวหวาน ของไทยก็ ขึ้นชื่อลือนามจริงๆเลยครับผม รสชาติดีครับ ทุกคนกินแล้วมีความสุข ผมเองก็มีความสุข วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ กินกับข้าวเหนียว